ตัวนี้นะคะคอนโซลใหม่กิ๊บๆเลยแบบนี้เลยนะคะไม่มีรอยแตกนะคะไม่มีร่องรอยของการใช้งานหนัก คู่มือการใช้งานนะคะอยู่ครบเลยนะคะติดมากับตัวรถเลยอยู่ครบทุกอย่างเลย นะคะ book service มีประวัติเข้าศูนย์ตลอดนะคะคันนี้ ฝากระโปรงเดิมนะคะน็อตไม่ขยับเลย นะคะแผ่นกันความร้อนอะไรอยู่ครบหมดใครได้คันนี้ไปใช้งานนะคะคุ้มแน่ๆคุ้มแน่นอนนะคะรถสวย รถสวยมากๆนะคะสวัสดีค่ะเข้ามาใหม่กันอีกแล้วนะคะสำหรับ HYUNDAI H วัน นะคะ Deluxe นะคะปี สองพันสิบเก้า นะคะวันนี้นะคะรถเข้ามาใหม่เราเอามาจัดโปรโมชั่นกันนะคะใครกำลังมองหา Hyundai โฉมนี้อยู่นะคะติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะเดี๋ยวเรามาดูสภาพภายในแล้วก็ภายนอกกันก่อนเลยนะคะตัวนี้นะคะจะเป็น HYUNDAI H วัน นะคะ Deluxe นะคะปี สองพันสิบเก้า จดทะเบียนปี สองพันสิบเก้า ผลิตปี สองพันสิบเก้า เลยนะคะตัวนี้อ่าเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดภายในแล้วก็ภายนอกกันตัวนี้จะเป็นตัว Deluxe นะคะจะมีกล้องรอบคันนะคะมีกล้องหน้านะคะแล้วก็เดี๋ยวด้านข้างมีกล้องนะคะตัวนี้นะคะไฟโปรเจคเตอร์นะคะยางใหม่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลยนะคะ กระจกมองข้างนะคะมีกล้อง นะคะแล้วก็มีไฟเลี้ยวนะคะตัวนี้ติดกันสาดมาให้แล้วนะคะแล้วก็ ตัวนี้ ติดฟิล์มกรองแสงให้เรียบร้อยแล้วนะคะประตูนะคะเป็นประตูไฟฟ้า นะคะแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันต่อนะคะด้านหลังนะคะเซ็นเซอร์หลังสี่จุดนะคะมีกล้องมองหลังตรงนี้ นะคะเดี๋ยวเราเปิดไปดูภายในกัน อ่าตัวนี้นะคะรถสวยเลย รถสวยรถไม่ชนนะคะ เบาะนะคะด้านหลังนะคะสามารถเดินหน้าถอยเลื่อนเลื่อนเดินหน้าถอยหลังได้แบบนี้เลย นะคะปรับเอนได้ด้วยนะคะ ตัวนี้ฝาท้ายเป็นฝาท้ายธรรมดา นะคะเดี๋ยวเดี๋ยวต่อไปเราไปดูภายในกันค่ะ ค่ะภายในนะคะเครื่องมืออุปกรณ์อยู่ครบเลย อ่า คันนี้นะคะใครได้ไปใช้งานนะคะไม่ผิดหวังแน่นอน นะคะรถสวยกิ๊บเลยนะคะภายในใหม่มากๆนะคะเดี๋ยวเราขึ้นไปดูบนรถกัน ตัวนี้นะคะด้านในภายในนะคะจะมีตกแต่งลายไม้นะคะแบบนี้เลย แบบนี้เลยนะคะตัวนี้จะเป็นตัว Deluxe นะคะ ปุ่มตรงนี้จะเยอะหน่อยจะไม่เหมือนตัว Elite นะคะตัวนี้ตูประตูสไลด์ไฟฟ้าด้านหลังสองข้างอ่าแล้วก็อันนี้เปิดปิดไฟ ด้านหลังนะคะตัวนี้ได้รถสวยนะคะ อ่า น็อตไม่ขยับเลยนะคะสักตัวเดียวนะคะ อ่าด้านข้างนะคะกระจกมองข้าง พับเก็บไฟฟ้าแบบนี้เลย นะคะกระจกบานคนขับนะคะเป็นออโต้แบบนี้ไม่ต้องไม่ต้องกดค้างนะคะ อ่ามาดูพวงมาลัยกันบ้างนะคะตัวนี้นะคะเป็นตัว Deluxe นะคะจะมี cruise control นะคะเป็นพวงมาลัย multifunction นะคะวางสายรับสายตรงนี้ได้เลยนะคะโหมดการใช้งานต่างๆของวิทยุตรงนี้ได้เลยนะคะตัวนี้นะคะรถปี สองพันสิบเก้า นะคะมาดูเลขไมล์กันนะคะอยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นเจ็ดพันสามร้อยยี่สิบ กิโล นะคะต่อไปเดี๋ยวเราไปดูทางทางด้านคอนโซลกันบ้างค่ะ เดี๋ยวเรามาดูทางด้านคอนโซลกันบ้างนะคะตัวนี้นะคะคอนโซลใหม่กิ๊บๆเลยแบบนี้เลยนะคะ ไม่มีร่องรอย ของไม่มีรอยแตกนะคะไม่มีร่องรอยของการใช้งานหนัก นะคะแล้วก็ตัวนี้นะคะคู่มือการใช้งานนะคะอยู่ครบเลยนะคะติดมากับตัวรถเลยอยู่ครบทุกอย่างเลย นะคะ book service นะคะ รถนะคะมีประวัติเข้าศูนย์ตลอดนะคะคันนี้ นะคะ หรือใครอยากจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะก็สามารถติดต่อกันเข้ามาตามเบอร์ที่ขึ้นไว้ให้ได้เลยนะคะตัวนี้ประวัติดีมากๆนะคะรถ เจ้าของคนเดียวนะคะเจ้าของคนเดียวจากป้ายแดงเลย อ่าแล้วก็ใครที่สนใจจะจัดไฟแนนซ์นะคะดอกเบี้ยของเรานะคะเริ่มต้น สองจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะสำหรับ Hyundai นะคะแล้วก็ใครที่สนใจนะคะอยากจะผ่อน แปดสิบสี่ งวดพิเศษมากๆนะคะดอกเบี้ยของเรานะคะอยู่ที่ สองจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะใครสนใจดอกเบี้ยน้อยๆแบบนี้นะคะไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ ต่อไปเดี๋ยวเรามาดูจอกันบ้างนะคะจอเดิมติดรถเลยค่ะตัวนี้เล่น ซี ดี ดี วี ดี ได้นะคะเราสามารถมองกล้องสามร้อยหกสิบองศาได้แบบนี้เลย นะคะเลือกเลนส์ ของการมองได้เลย นะคะแล้วก็ตัวนี้มี Navigator นะคะแล้วก็เมนูต่างๆนะคะแล้วก็ วิทยุ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม อะไรได้หมดเลย อ่าแล้วก็ต่อไปแอร์ตัวนี้เป็นแอร์ดิจิตอลค่ะแล้วก็ตัวนี้นะคะจะมีในรุ่น Deluxe นะคะจะมีลมออกมาจากเบาะ อ่าปรับลมออกมาจากเบาะได้เลยแล้วก็ตัวนี้นะคะที่เสียบ ยู เอส บี นะคะมีสองจุด ตัวนี้ที่จุดบุหรี่ตรงนี้ก็จะเป็นแก้ว ที่วางแก้ว นะคะแล้วก็ตัวนี้ เป็นกล้องเป็นกล้องหน้ารถนะคะอีกหนึ่งตัว นะคะติดเพิ่มขึ้นมานะคะอันนี้เป็นอุปกรณ์เสริมนะคะแล้วก็ ตัวนี้ที่บังแดดนะคะก็จะมี อ่ะกระจกมีไฟ นะคะไฟด้านบนตรงนี้ก็ติดครบหมดนะคะอ่าด้านเพดานนะคะไม่มีร่องรอย ไม่มีรอยดำนะคะไม่มีไม่มีรอยดำไม่มีรอยเจิมใดๆทั้งสิ้นนะคะด้านในด้านหลังดูใหม่แล้วก็ดูสะอาดมากนะคะเดี๋ยวเราเราไปเปิดดูประตูด้านหลังกันบ้างค่ะ ภายในด้านหลังกันบ้างตัวนี้ประตูสไลด์ไฟฟ้า นะคะรถสวยมากเลยนะคะด้านใน นะคะเป็นเบาะ หนังนะคะสามแถวนะคะเบาะคู่หน้า หมุนได้ อ่ะเบาะคู่หน้าหมุนได้แบบนี้ นะคะแล้วก็จะมีที่วางแขนแบบนี้ อ่ะเดี๋ยวเราหมุนกลับก่อน หมุนไม่ยากนะคะสำหรับเบาะคู่หน้าตัวนี้นะคะจะมีที่วางแขนนะคะสำหรับเบาะแถวหน้า แถวกลางไม่มีนะคะตัวนี้ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูด้านบนรถกัน เบาะนะคะเบาะจะมีที่วางแก้วนะคะถ้าเราไม่ได้ใช้งานเราก็ อ่ะพับขึ้นแบบนี้ได้เลย นะคะหรือว่าเราจะเก็บ ก็จะเป็นแบบนี้อ่ะ ด้านหลังนะคะมีที่วางแก้ว มีที่วางแก้วแอร์นะคะมีทุกช่องของที่นั่งนะคะไม่ร้อนแน่นอนแล้วก็ตัวนี้นะคะ ปรับแอร์ได้ตรงนี้เลย ตรงนี้เลย แล้วจอ จอตัวนี้จะเป็นออโต้นะคะสำหรับในรุ่นตัว Deluxe จะเป็นจอแท้ของ Hyundai เลยจอเดิมติดรถนะคะ ตัวนี้นะคะจอจะลิงก์กับจอด้านหน้า เดี๋ยวเรารอแป๊บหนึ่งเขากำลังทำงาน อ่าจะลิงก์กับจอด้านหน้า นะคะจะแสดงข้อมูลเหมือนกันเหมือนกับเหมือนกันด้านหน้า นะคะเวลาปิด ปิดแบบนี้เลย อย่าเอามือไปง้างนะคะ อ่าแล้วก็ต่อไปเดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันบ้างดีกว่าค่ะ เดี๋ยวเราเปิดฝาโปร่งขึ้นมาดูกันนะคะ น่ะ ตัวนี้นะคะรถสวย รถสวยมากๆนะคะฝากระโปรงเดิมนะคะน็อตไม่ขยับเลย นะคะแผ่นกันความร้อนอะไรอยู่ครบหมด ใครได้คันนี้ไปใช้งานนะคะคุ้มแน่ๆคุ้มแน่นอนนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ สองพันห้าร้อยซีซี ค่ะแล้วก็สำหรับตอนนี้นะคะมีโปรโมชั่นพิเศษมากๆเลยนะคะลูกค้าท่านใดนะคะที่อยากจะผ่อน แปดสิบสี่ งวดนะคะสำหรับรถฮุนไดของเรานะคะดอกเบี้ยนะคะแค่เพียงแค่ สองจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองย้ำอีกที แปดสิบสี่ งวดนะคะ สองจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะฮุนไดนะคะดอกเบี้ยเริ่มต้นนะคะใครที่จะผ่อน สี่ ปีนะคะดอกเบี้ยก็จะลงมามากกว่านี้อีกดอกเบี้ยอยู่ที่ สองจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะตัวนี้นะคะ HYUNDAI H1 นะคะ สองจุดห้า Deluxe ปี สองพันสิบเก้า นะคะตัวนี้นะคะราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาทนะคะราคานี้จัดโปรโมชั่นเลยนะคะ หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาทนะคะรถปี สองพันสิบเก้า นะคะลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะก็สามารถติดต่อกันเข้ามาตามเบอร์ที่ขึ้นไว้ให้ได้เลยนะคะลูกค้าท่านใดนะคะที่ จัดไฟแนนซ์นะคะของเรามีบริการจัดไฟแนนซ์นอกสถานที่นะคะทั่วประเทศเลยนะคะรถฮุนไดนะคะเรามีให้เลือกมากกว่า ยี่สิบ คันนะคะลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะเข้ามาดูรถที่นี่นะคะได้รถไปใช้แน่นอนสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ
สนใจเดินทางเข้ามาดูรถด้วยตัวเอง สามารถเดินทางมาได้เลยนะคะ ที่ สิบเอ็ด สิบสอง Auto ค้นหาใน Google Map ก็เจอค่ะ ปักหมุดถึงหน้าเต็นท์แน่นอน ที่นี่มีรถให้เลือกมากกว่า หนึ่งร้อย คันเลยนะคะ สิบเอ็ด สิบสอง Auto ยินดีต้อนรับทุกท่านเลยค่ะ